วิธีใช้เวาเชอร์ส่วนลดบนเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คุณสามารถเลือกซื้อเวาเชอร์ส่วนลดได้ที่หน้าโปรโมชั่น เลือกเวาเชอร์สินค้าที่คุณต้องการ กด Add to Cart เพื่อซื้อเวาเชอร์ จากนั้นกดที่รถเข็นเพื่อไปที่หน้าชำระเงิน และกดต่อไปเพื่อชำระเงิน ขั้นตอนที่ สอง ไปที่บัญชีของฉัน และกดเลือกเวาเชอร์ของฉัน ตรวจสอบเวาเชอร์ของคุณ หากคุณมีเวาเชอร์ที่ซื้อจากช่องทางอื่น คุณสามารถกรอกรหัสเวาเชอร์แล้วกดบันทึกไว้ได้ จากนั้นกด Start Project เพื่อเริ่มทำสินค้า เลือกขนาดสินค้าแล้วกด Redeem เลือกธีมของสินค้าที่คุณต้องการ ระบบจะเลือกสินค้าที่ถูกต้องให้คุณโดยอัตโนมัติ จากนั้นกด Start Book เพื่อเริ่มทำโปรเจกต์ ขั้นตอนที่ สาม คุณสามารถเลือกจัดวางอัตโนมัติ เพื่อให้ เอ ไอ จัดวางรูปภาพให้คุณ หรือเลือกจัดวางเองเพื่อสร้างสรรค์สินค้าของคุณเอง สร้างโปรเจกต์ของคุณได้เลย